การรถไฟแห่งประเทศไทย ก็มีแนวคิดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขยายเวลาเปิดจองตั๋วล่วงหน้า 90 วัน เขาจะนำร่องก่อนนะครับ 8 ขบวน เริ่มวันนี้เป็นวันแรก คือจะเป็นรูปแบบการจองตั๋วรถไฟล่วงหน้า คือด้วยความที่เราก็ไม่ได้ขึ้นรถไฟบ่อยๆ แต่คนที่เขามีธุระประจำยิ่งนี่ใกล้ช่วงปีใหม่ หลายๆคนก็จะต้องจองตั๋วล่วงหน้า
เตรียมตัวแล้ว
จะได้มั่นใจว่าจะได้เดินทางแน่นอน แต่ทีนี้เขาก็มีการปรับรูปแบบการจองตั๋ว ซึ่งจะต้องใช้วิธีการคำนวณระยะทางนะสำหรับคนที่จะจองล่วงหน้ากี่วัน ขึ้นอยู่กับระยะทางที่คุณจะไป การรถไฟเขาบอกว่าวัตถุประสงค์หลักของการขยายเวลาเปิดจองตั๋วโดยสารล่วงหน้าสูงสุด
ค่ะ
90 วัน แต่ว่าขึ้นอยู่กับระยะทางที่คุณไป เป้าหมายสำคัญก็คืออยากจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารในการเดินทาง จะได้วางแผนจองตั๋วล่วงหน้าได้มากขึ้น โดยเฉพาะเส้นทางไกล จะได้จองตั๋วล่วงหน้าได้สูงสุด 90 วัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินทางใกล้ จะจองตั๋วล่วงหน้าได้แค่ 30 วัน เพราะว่ายังมีขบวนรถสายอื่นอีกหลายขบวนเป็นทางเลือกได้